ฉันก่อนนะคะ
ตอนความเดิมตอนที่แล้ว
โอ้ย ก็ดูน้ำส้มร้านเจ๊ดิ สีจืดจืดแล้วร้านเนี่ยโอ้โห
ความเดิมตอนที่แล้วนะครับ
สดมาก ถ้าเป็นลูกค้าคงไม่ซื้อหรอกร้านนู้นอ่ะ
อยากกินอยากกิน
อ่า ไอ้ โอ้ โอ้ โอ้
คุณ คุณคะ คุณต้องเรียกรถโรงพยาบาลเรียกรถโรงพยาบาลเฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหเจ๊ น้ำส้มร้านเจ๊เนี่ย สดชื่นมาก
โอ้
ผมเหมาทั้งร้านอ่ะเท่าไหร่
my god
อืมปกติฉันขายแก้วละห้าสิบอะจ้าถ้าหมดเนี่ย ฉันให้ห้าพัน
โอ้ทำไมแพงจังอะ แต่ไม่เป็นไร ผม ห้าพันเจ๊ ผมยกไปทั้งโถเลยนะ